สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่ปูกับ
น้องมีนาจ้า
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เหมือนเดิมโอ้ยพูดผิด
โลบอก
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนนะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ
ค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ให้พี่ปูกับน้องมีนาด้วยนะคะ
ค่ะ
มาเรามาเล่นกัน เริ่มกันเลย
เริ่มที่ด่าน ด่านที่เราไปเล่น ทำไงดี เราต้องผ่านด่านไป ตรงไหนดีนะ ว่า
เอ้ย
เลือดกัน
เอ้ย ได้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 
<laughs>
เอ้ย
ทำไมป้าปูเล่นเก่งจัง
ได้ได้ ยังไม่เก่งเลย
เฮ้ยนี่ไงเก่งแล้ว กระโดด โอเค
เอ้ย
กระตุกอะ ตรงนี้ตรงนี้
สีฟ้าแล้วก็เป็นสีชมพู สีชมพู โอ้ยเห็นไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
อย่าเพิ่งมีนะ
เราต้องอะไรเกี่ยวนี่ เฮ้ย ไม่ตกนะ
ฮึบ ฮึบ เฮ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว เร็วๆสิ ถึงแล้วค่ะ
ป้าปู เก่งมากเลยป้าปูไปเอา
เก่งมาก
ขึ้นสะพานเร็ว
ขึ้นสะพานไปแล้วนะคะ อันนี้สะพานสีรุ้งนะคะ เราก็จะโดด
ไม่ไม่ไม่มันจะตก
มันไม่ตกหรอก มันจะตกได้ไง
ตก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 มัน
เราเล่นเก่งขนาดนี้เราจะไปตกได้ยังไงมีนา
ลองหยุดดู
ไม่หยุด
นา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 
อ๋อ เฮ้ย
บอกเลย
เราก็ไปเอาอะไรอยู่ตรงนี้ดิ
ไม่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 เอา
เอาได้
ไม่เอามันไม่เอา
อ๋อไม่เอาเหรอ
ไม่เอาแน่ เอาไม่ได้นี่มันเอาไม่ได้ไง
เหรอ
ก็ต้องโอเคแค่นี้แหละ มันก็จะมองเห็นอยู่นะ ก็ข้าม ตรงนี้ ไม่ตกอ่ะ
เออยังไงคนเขาเก่งอ่ะ
ทุกคนก็เก่งเหมือนกันนะ
ใครเก่ง
บางบางคน
เฮ้ยอ่ะให้มีนาเล่น
โอเค
ต่อไปมีนาเล่น ให้น้องมีนาเล่นนะคะ เอานี้ออก เอามือออก อันนั้นออกเออเดี๋ยวมันออกเอง
ไม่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  เอา
เอ้ย มีนาโคตรเก่ง เอ้ย มีนาโคตรเก่ง เฮ้ย ไปได้แล้ว มีนา มีนาผ่านด่านแล้ว เฮ้ย มีนาโคตรเก่ง เฮ้ย มีนาโคตรเก่ง เฮ้ย มีนาโคตรเก่ง โอ้ มีนาโคตรเก่งอ่ะ โคตรเก่งอ่ะ โคตรเก่งน่ะ โอ้โห โคตรเก่งน่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อะไรเนี่ย เนี่ย
เนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขึ้นแล้ว
ให้คนนี้ไปก่อนมันก็จะไม่เห็น
อ๋อคนนี้ไปก่อนใช่ไหม ไปเลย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 
ต้องช้าๆ
ค่อยๆนะค่อยๆนะเออช้าๆนะเฮ้ยตัวหลังมันจะมาแล้ว
เฮ้ยมันตามเรา
เออก็นั่นไงมันตามเราสิ
เราต้องไปเร็วๆแล้วก็จะไม่ วิ่งได้
เฮ้ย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  เฮ้ยมีนาโอ้โหมีนา
โอ้โห
ทำไมเล่น ทำไม มีนาไม่อันนี้เลย
ไม่รู้ไง
ท่านไปก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ มันตามเรามาทำไมอ่ะ เขาตามเรามาทำไมไม่ต้องกดเลย อย่ากระโดดนะ
เฮ้ย
เร็ว
จะมาเร็ว มันยากอะทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออมันยากมากเลยนะ
เอาใหม่เลย มันก็ต้องเอาใหม่
เอาใหม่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 
แล้วเล่นไม่ชนะเราก็ต้องเอาใหม่ไง โอ้โหใครทายถูกว่า ว่าพี่ปูจะเล่น เล่นผ่านด่านนี้ไหม
เออเล่นผ่านแบบนี้ไหม เราต้องค่อยๆขยับเนาะ
น่าจะ
ไปก่อนเลยถ้ารีบไปก่อนเลยจ้าพนม รีบไปก่อนเลยจ้าเดี๋ยวฉัน
เป้าหมายนะ
ไม่ไหวจะเคลียร์จ้า
เฮ้ยมีคนแต่งตัวเหมือนเราด้วย ตกแล้ว เรียบร้อย ไฟปิดไฟปิดไฟนะ ถ้าถึงแปลว่าเก่งเลย
ใช่เราต้องค่อยๆเดินนะถ้าเกิดเราไม่ค่อยๆเดินอ่ะแล้วมันก็จะ มันก็จะตกนะ เออค่อยๆเดินนะ คืออยากรู้ว่าจุดหมายมันอยู่ตรงไหนเพราะว่า มันยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเนาะ
ใช่ ปัง
เฮ้ยโคตรเท่มา มาให้เล่นด้วย
โอเคต้องเล่นด่านนี้ให้ผ่านนะป้าปู
อันนี้คืออะไร
นี่คือต้องกระโดดเอา
โอ้ เอา เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ขอโทษขอโทษขอโทษเอ้ย
อยู่เฉยๆมันก็ตกอ่ะ
มันต้องเริ่มใหม่เหรออ๋อไม่ใช่นี่นี่นี่สอบไปนี่
โอ้โห ป้าปู
ไอเราก็นึกว่าเริ่มใหม่ มันก็ต้องผิดพลาดกันได้มีนาเอ้ย อีกแล้วว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มัน เล่น
ลองเอาใหม่ลองใหม่
เอาใหม่
อ่ะสีเหลืองตรงนี้เอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้แบบ
นี่เก่งมากป้าปูเก่งมากอ่ะ
เมื่อกี้แบบฟุกฟุกอ่ะเมื่อกี้แบบฟุกฟุกอ่ะ
ใช่
แบบฟุกฟุกอ่ะ
ป้าปูโคตรเก่งเลยอ่ะ
เอ้ยเห็นไหมล่ะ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 
เฮ้ยป้าปูเก่งมากเลยอ่ะ โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหมล่ะบอกแล้วฮุบนี่ไงบอกแล้วฮุบนี่
นี่ พ่อปูเก่งมากเลยอ่ะทุกคน
โคตรเก่งอ่ะบอกเลยบอกเลยว่าโคตรเก่งอะค่ะผม
พ่อปูก็จะไปเอานั้นดิ
เอาไหน
อยากไปเอาตรงข้างๆ
อ๋อเหรอ
ใช่มัน
นี่ไง
<laughs> ได้แล้ว
อ่ะมีนามีนาลองดู
บ้าง
เออ เฮ้บเออเฮ้บเอ้ยมีนาโคตรเก่งเฮ้ยเอ้ยมีนาโคตรเก่งเฮ้ยเอ้ยมีนามีนาเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยโห
ขอเล่น
ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันโถกขอเล่นใหม่ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่มีนาคนละตา
ลาตาเหรอ โอเค ไม่ใช่กระตู้หักแหละ ทำไมป้าภูทำไมปากแดงจัง
กินส้มตำมาเมื่อกี้ เอ้ยนั่นเห็นไหมตกแล้วอ่ะมีนา
เอาใหม่เลย
อันนี้
ไม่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 เอาเลย
เฮ้ยโห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ทำไมอ่ะเอาใหม่ได้ไหมขอเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ไม่ได้เอาใหม่เลย เพื่อเป็นการซุปตัวเอง
ซุปตัวเอง
ใช่
ซุปบะหมี่
<laughs> ตกแล้ว
อ่ะมีนาถ้าเล่นได้คือเก่งมากอ่ะถ้าผ่านด่านด่านนี้ได้มีนาคือเก่งมากอ่ะบอกเลย เอ้ยมีนา
<laughs> อืมบ้าปู ทำไมมาเอ้ย แน่ มาแต่
เนี่ยมันสีเขียวมันไปไม่ได้อ่ะ
ไปได้ ทำไมไปไม่ได้ล่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวดูก่อน ว่าปูจะเล่นเก่งไหม โอ้โหไปนี่มันไปก็ได้
เอ้ยน่าเห็นไหมไปสีเขียวแล้วจะไปสีฟ้าแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้อ่ะเข้าใจปะเอ้ยไม่น่าขอเล่นอีกครั้งหนึ่งอีกตาหนึ่ง
โอเค จะไม่พูดอะไร
เออมีนา น่าเห็นไหมพอสีเขียวอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ต้องดูระหว่าง
เอ้ยมีนาโคตรเก่งอ่ะ อ๋อต้องดูระหว่างด้วยเหรอ พี่มีนาโคตรเก่งอ่ะเอ้ยมีนาลงไปก่อนอย่าเพิ่งกระโดด เออว่ะ มีนาลงเดินไปก่อนเอ้ยเอ้ยมีนาเร็วๆสีชมพูแล้ว เฮ้ยมีนา เฮ้ยมีนา เฮ้ยเก่งมาก เฮ้ย โคตรเยี่ยมเฮ้ยมีนาผ่านด่านนี้ได้ไงอ่ะโคตรเท่
ก็ผ่านได้ไง
เออมีนาเก่งไง
ก็มีความสามารถไง
นี่มีความสามารถ ร้องเพลงก็เก่งร้องเพลงเยลลี่ดิ
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคอะไรเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
มา
ป้าปูเริ่มใหม่เลย
ไม่ใช่ดิ มันก็เป็นด่านใหม่ปะ อุ้ยน่ะเห็นไหมเอาใหม่ขอขออีกตานึงขออีกตานึง
โอเค จะยกให้เลยมันจะเต็มแล้วเนี่ยของขวัญเนี่ย ป้าปูอุตส่าห์นะป้าปูต้องดูข้างล่างหน่อยดิ ชึบ เฮ้ยป้าถือว่าป้าปูเก่งมาก
ใช่ไหม
ใช่ป้าปูเก่ง
เออเหอเฮ้ยอ๋อนี่ด่านอันนี้อันไหนอะพี่นาอุ้ย
อันนั้นนั่น
แดงชมพู
สีแดง แดงชมพู
ฟ้าแดงชมพูฟ้าอ๋อนี่ไง แดง
ชมพู
ชมพู ฟ้าเหรอ
ชมพ
แล้วก็นี้
ู
เห็นไหม เป็นไงล่ะคนเก่ง
ใช่คนเก่งมันจะเป็น แบบนี้